ขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อยคอยดูซิว่าจะสูงประมาณไหนไปยืนอยู่บนยอดไม้เลยดีกว่า อ่าโอ้ยเสียว
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้านี่คือสวนพฤกษชาตินะคะที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะคะเพราะว่าถ้าเดินไปจริงๆนะคะมีความยาวถึงสี่กิโลเมตรเลยอะค่ะ คือตอนแรกไม่รู้นะคะว่าตรงบริเวณนี้เป็นจุดขึ้นสะพานค่ะเขาจะมีจุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าพี่ธนันนั้น <laughs> หาไม่เจอนะเดินหาตั้งนานแน่
จริงๆอะมีทางเดินเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยจะมีกระเช้าด้วยตรงนี้แต่ไม่รู้ตรงไหนอะนะ เนี่ยค่ะ อันนี้จุดที่สามนะคะจุดเนี้ย แล้วพี่ธนนัทอ๋อพี่ธนนัทอยู่นี่ คุณอยู่ตรงนี้ ต้องเดินไปทางไหนวะทางขวามือ อ่าลองเดินสิใช่หรือเปล่า
นี่คือภาพจำลองนะคะของเขาลูกนี้ค่ะที่พี่ธนนัทกำลังจะขึ้นสะพานเนี่ยค่ะตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็กำลังจะเดินขึ้นสะพานค่ะสะพานที่ว่านี้นะคะมีความสูงประมาณสิบแปดเมตรนะคะแล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรนะคะแต่ก่อนข้อมูลนี้นะคะแต่ตอนหลังเนี่ยเห็นบอกว่าหกร้อยเมตรค่ะ
เนาะอันนี้ป้ายใช่ไหม ขวามืออันล่าง อันล่างไปทางนั้นแต่ถ้าขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นกระเช้านี่น่าจะอันนี้แหละใช่เลย ผิดถูกยังไงค่อยว่ากันอีกที ใช่ไหมใช่ไหม ใช่อ่ะค่ะเพื่อนๆนี่ไง สวยอ่ะเออ ฮัลโหล โอ้นสะพาน ก็พยายามเลี่ยงคนสักนิดนึงนะคะเพราะว่า เขาอาจจะไม่อยากให้เราไปถ่ายรูปเขาอย่างเงี้ยแต่เราไป ไปติดภาพเขาก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดูต้นไม้นั่นอ่า สวยอ่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปขึ้นสะพานแก้วนะคะเหมือนเดินอยู่บนยอดไม้เลยนะคะทุกคน <laughs> นะคะสะพานแก้วเนี่ยตรงจุดนี้นะคะจะมีความสูงประมาณสิบแปดเมตรเห็นบอกว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดค่ะ
เนี่ยข้างล่างที่ที่เราเห็นในแผนที่เลยอะค่ะ อันนี้เขาก็กำลังเดินผู้นี้เดินมาทางนี้แหละ เนี่ยค่ะความสูงของเขา เสียวเหมือนกันนะ <laughs> เป็นคนกลัวความสูงนะคะแต่ว่าอ่ะสักตั้งหนึ่ง ไหนๆมาแล้วเนาะ
ก็จะมองเห็นแม่น้ำสวอนนะคะแล้วก็ตึกธุรกิจเป็นศูนย์ธุรกิจนะคะบนสะพานนี่สูงมากเหมือนอยู่บนยอดไม้เลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นโอ๊กกับต้นเกาลัดนะคะ
มายืนอยู่บนยอดไม้เลยตอนนี้ นี่ ขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อยคอยดูซิว่าจะสูงประมาณไหนไปยืนอยู่บนยอดไม้เลยดีกว่า อ่าโอ้ยเสียว เหมือนจะอยากคานเลย แล้วตรงนี้เขาเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะ เป็นกระจก เป็นกระจกกระเสียวอ่ะ <laughs> เออมันมองทะลุอ่ะ เออเนาะเสียวเสียว
สูงจนเสียวยกกล้องไม่ขึ้นเลยค่ะ ที่เนี่ยเขาไม่อนุญาตให้คู่บ่าวสาวมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งนะคะ หรือว่าห้ามวิ่งจ็อกกิ้งด้วย ห้ามจูงสุนัข แล้วก็ห้ามใส่สเก็ตนะคะ
เนี่ยค่ะค่อยลื่น มาคนเดียว คนขับรถนั่งอยู่ในรถ นั่งรออยู่ในรถนะคะ ฟังบอลค่ะ คนขับรถฟังบอล
คือพี่ธนนัทน่ะเสียวอะค่ะ ไม่ไม่กล้ายกกล้องสูงเท่าไหร่นะคะ กลัวหล่น กลัวกล้องหล่นลงไปข้างล่างอะค่ะ <laughs> ไม่ไว้ไม่ไว้ใจตัวเองนะ มันสั่นด้วยนะ อ่า มันลื่นนะคะ โอ้ ดูดูถ้าฝนตกจะประมาณไหนอะ เนี่ยค่ะ วิวรอบด้านประมาณนี้เลยนะคะ สวยค่ะ นั่นแหละค่ะ เมืองเพิร์ธล่ะ เหมือนอยู่กลางทะเลเลยนะ เหมือนเหมือนเป็นเกาะเลยนะคะ ล้อมรอบด้วยน้ำเลยในจุดนี้ สวยจริงๆค่ะ เสียดายเนาะ คืออากาศไม่ค่อยดีอะ ฟ้าจะครึ้มอะ ครึ้มมากเลยค่ะวันนี้
ถ้าไปเดินข้างล่างก็ก็ได้นะ แต่ไม่เอาแล้วไม่ไหว <laughs> เดินให้สุดไปเลยอะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ โอ้นอนี่จะยาวไปถึงไหนอะเนี่ย <laughs> คือเดินมาไกลแล้วเหมือนกันนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีทางกลับตรงไหน ทางลัดไปอีกทางหนึ่งนะคะ พี่ธนนัทก็ เนี่ยค่ะดูดู สูงนะ ไม่ใช่ไม่สูงนะคะ มันเสียวอะเสียวเท้า เป็นคนกลัวความสูงอยู่ด้วย แต่ก็ดีค่ะ นี่เมื่อสักครู่นี้มาทางนี้เลย เห็นไหมคะ มันเป็นป่าแล้วอะ ดูสิ จะเดินกลับหรือว่าจะไปอีกทางหนึ่งดี ถ้าเดินกลับมันก็เป็นวิวเดิมๆอะเนาะ มาอีกทางหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ขึ้นไปมุมสูงไปอีกแถบหนึ่ง ทางไปห้องน้ำ เอาเป็นว่าไม่เดินกลับทางเดิม พี่ธนนัทจะไม่เดินกลับทางนี้ แต่จะไปทางนี้ อ่า เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เดินกลับทางเดินก็วิวเดิมอะเนาะ
คือก็จะมีทางเดินแบบนี้ค่ะ สองเส้นทางนะคะ ขนานกับสะพาน แต่ว่าก็ไปบรรจบในจุดเดียวกันนะคะ ก็คือเส้นสตาร์ทนะคะ จุดสตาร์ทที่ขึ้นสะพานเลยนะคะ จะไปบรรจบกัน แต่พี่ธนานัทไม่แน่ใจนะว่าว่าระหว่างสองเส้นทางนี้ เส้นทางไหนจะวิวสวยกว่ากัน
นี่ก็ถ้าใครชอบลุยๆก็ทางนี้เลย ขึ้นไปเลย ทางนี้คือลุย ทางนี้ก็ราบเรียบหน่อยสำหรับคนที่สูงอายุอย่างเรา น่ะค่ะคือจุดสูงสุดนะคะที่คนกำลังยืนอยู่อ่ะจุดสูงสุดของสะพานเลยนะ สูงนะคะนั่นน่ะน่ะเห็นคนกำลังเดินอยู่นะดอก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 น่ะพี่เมื่อสักครู่นี้พี่ธนนัทอยู่ตรงนั้นแหละเนี่ยคนกำลังเดินนะเห็นไหมคะ อ่า
คือจะเป็นสวนที่ร่มรื่นมากนะคะ แล้วก็ใหญ่ด้วยอย่างที่บอกนะคะ เดิน ถ้าเดินไกลๆนะ ถ้าเดินไปเรื่อยๆเนี่ยก็ สี่กิโลกว่าๆอะค่ะ <laughs> นะคะ แล้วเขาเปิดใช้บริการ เขาเปิดให้บริการนะคะ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น ส่วนเนี้ยเปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ก็นานพอดูเหมือนกันนะนะ เนี่ยค่ะ พี่ธนนัทก็กำลังเดินเดินเดิน เข้ามาดูยังไม่รู้นะคะว่าจุดไหนคือทางออก
เขาก็วิ่งเล่นกันอะไรกันเนี่ยจะมีที่พักมีบ่อน้ำ Deep water ใช่เหรอ ดูเหมือนจะไม่ลึก เนี่ยค่ะก็เดินมานี่เลย ว้าวมีน้ำตกด้วย อืม อ๋อมันไหลมานี่ It's okay นี่มันไหลมานี่ อ่า ไปตามดูน้ำตกกันดีกว่าว่าเข้ามาทางไหน ไม่ไปทางนี้นะคะทางนี้ไม่เอาละ มาทางนี้ดีกว่าดูซิว่าน้ำตกเข้ามาทางไหน อ๋อ เขาบอกว่า deep water น้ำลึกนะ ลึกไม่ลึกไม่รู้ค่ะอาจจะหลอกก็ได้ แต่พี่ที่สำคัญคือพี่ธนนัทกลัวงูโน่นไงคนกำลังปีนป่ายอยู่นั่น ต้นไม้ใหญ่มากเลยค่ะ
ต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ บางต้นเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเลยนะคะ ต้นไม้เก่าแก่ทั้งนั้นเลยอะค่ะ ที่นี่เขาเปิดตั้งแต่ปี สองพันสาม นะคะ อืม เกือบ ยี่สิบ ปีเลยอะค่ะ
ฝนลงแล้วด้วยโอ้ยเสียดาย อากาศไม่เป็นใจเลยค่ะทุกคน
คือเอาจริงๆ พี่ธนนัทมาที่นี่บ่อยมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยที่จะเดินทั่วสักทีนะ ส่วนใหญ่ก็จะเดินคนเดียวนะ เพราะว่าแฟนพี่ธนนัทเนี่ยก็เดินไม่ไหวนะคะ เนื่องจากว่าแข้งขาเขาไม่ดีอะเนาะ พี่ธนนัทก็จะเดินคนเดียวแบบนี้ค่ะ
น้ำไหล คือไหลลงไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ไม่รู้มาจากไหนมั่งละ <laughs> อันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่น สถานที่พักผ่อน
โดยปกติที่เนี่ยเขา popular อยู่แล้วนะคะ คนจะเยอะ คนจะมาที่นี่เยอะมากๆเลยล่ะ เห็นนี่คนนี่เต็มที่จอดรถแทบจะไม่มีเลย แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์แท้ๆนะคะ แต่ไม่มีคนเหมือนจะเปลี่ยวเลยอะ คงกลัวฝนตกอะค่ะ
นี้ยังไม่สิ้นสุด ยังเป็นน้ำตกอยู่ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้วอ๋อนี่ไงน้ำตกเนี่ยแหล่งกำเนิดอยู่นี่เห็นแล้ว อ้าวน้ำหยุดซะแล้ว ตะกี้ยัง เป็นน้ำตกน้ำพุอยู่เลย ลมแรงฝนลงด้วย เนี่ยค่ะน้ำจะไหลลง ตรงแหล่งน้ำตรงนี้ เนี่ยที่พี่ธนนัทเดินมาเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็นู่นหลังคาสีแดงๆนั่น ที่พี่ธนนัทเริ่มต้นขึ้นไปที่ สะพานสูงๆอะแล้วก็เดินอ้อมมานี่ ลมแรงนะคะบางทีอาจจะต้อง ปิดเสียงแล้วอะ
ก็เนี่ยแหละค่ะทางที่พี่ธนนัทเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ และต่อจากนั้นก็กำลังจะเดินไปที่จอดรถค่ะ จริงๆแล้วพี่ธนนัทบอกแฟนนะคะว่าจะมาแค่แป๊บเดียวนะคะ แต่มันเพลินเนาะ ธรรมชาติล้วนๆเลยอ่ะ เออ นานๆได้มาเดินทีอะนะ เหมือนกับอิสระเสรีเหนืออื่นใด <laughs>
เนี่ยค่ะ ถ้าเดิน ตรงไปโน่นก็ไปขึ้น ตรงหลังคาเหลืองๆก็ไปขึ้นสะพานเลย แต่พี่ธนานะจะเดินกลับมาทางนี้แหละ ไม่ไหวเหนื่อยแล้วว่ะ
ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ สีสันเขาแปลกดีนะ เป็นสีเหลืองอ่อนๆนวลๆ สวยดีเหมือนกันเนาะ
อื่นเขามีสีเขียวแต่ต้นไม้ต้นนี้มีใบสีเหลืองค่ะ ดู เหลืองนวลด้วยนะคะ เหลืองทั้งต้นนะคะ นี่แหละค่ะ King Park วิวมุมสูง วันนี้คนไม่เยอะโดยปกติแล้ว ช่วงดอกไม้บานๆเนี่ยโอ้โหคนจะเยอะมากนี่ทางนี้พี่ธนนัทได้เคยเดินไปแล้ว
เมื่อปีกลายนะคะ ปีที่แล้วเนี่ย พี่ธนนัทก็มาทำคลิปที่เนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าตอนนั้นเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ น่าจะเป็นคลิปที่สองหรือที่สามนี่แหละจำไม่ได้นะคะ ก็มาเดินแถวๆนี้ค่ะ
มุมวิวมุมสูงนะคะอย่านู่นเลย เนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นหลังคาสีเหลืองๆเราไปมาแล้ว แล้วสักครู่นี้ก็เดินตามเส้นทางนี้ค่ะ นะคะ สูงเนาะใหญ่ด้วย โอเค อ้าวคนบางคนมานั่งรอนอกรถแล้วอ่ะไหนบอกว่าจะฟังบอลไง เออนะ
คือสงสารคนขับรถนะคะ เขาเป็นเกาต์อ่ะ <laughs> คือเดินไม่ได้วันนี้ปวดขามากเลย ปวดข้อเท้ามากเลยนะคะ ก็เลยนั่งรอในรถ ในส่วนพี่ธนนัทเนี่ยก็ออกเดินคนเดียว แล้วบอกด้วยนะคะว่าไปแป๊บเดียว
ไม่คิดว่าจะเดินไปไกลละสิ เดินไปสักไกลเลย
พอขึ้นรถเท่านั้นแหละค่ะ ฝนลงเลยนะคะ แหมอากาศสุดยอดจริงๆเลยนะคะ ไม่เป็นใจนะคะ แต่ก็ยังดี ยังให้โอกาสพี่ธนันณัฐเดินได้ตั้งนานนะคะ เกือบ เกือบชั่วโมงน่ะ อ่านะ หรืออาจจะชั่วโมงกว่าๆก็ได้นะ ไม่ได้ดูเวลาเนาะ แต่ก็นานพอได้เหมือนกันแหละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆค่ะ